สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโมนะคะจะมาแนะนำที่สุดแห่งน้ำยาคอนแทคเลนส์ประจำปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเขาหาว่าหอนเพราะอยู่โรงแรมก็บอกไว้ก่อนเลยนะว่าการแนะนำวันนี้มันเป็นการแนะนำจากประสบการณ์ใช้จริงของโมเอง ประสบการณ์ใช้จริงของน้องในออฟฟิศเพื่อนๆ แล้วก็อ่านมาจากแบบว่า Twitter นะคะของผู้คนต่างๆ ที่แบบว่าเขาใช้น้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ ว่าตัวไหนเนี่ย top form ที่สุดในปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะ Bio ทู นะคะ น้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ ที่มอบความชุ่มชื่นระดับตามนุษย์ ตัวนี้นะคะมาในขนาด สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ขนาดประมาณนี้เลยนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ไปจนถึงประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื่นได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนตาแห้งนะคะ เพราะว่ามันมีค่า พี เอช ที่เหมือนน้ำตาของเรานะคะ อยู่นะคะ ก็คือตัวเนี้ยเคลมว่าเวลาที่แบบคนตาแห้งใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยจะใส่สบายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เลนส์น่ะจะนิ่มขึ้น แล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นตลอดทั้งวัน คืออันเนี้ยแนะนำเลยสำหรับใครที่ตาแห้งนะคะ ต้องมี อันนี้ก็คือแบบว่าจัดให้เป็นอันดับหนึ่ง the best of the year แห่งปีนี้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็จะเข้ามาถามเยอะมากแล้วโมนะคะ ก็จะให้น้องๆแอดมินเนี่ยแนะนำตัวนี้กับลูกค้าไปเยอะมาก ตัวนี้ดีจริงๆค่ะทุกคน อันดับสองนะคะที่ต้องยกให้เขาเลยนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Opti-Free ดูปากนะคะ All Drop
ออ ดร็อก
ก็คือน้ำยาตัวนี้นะคะจะล้างแช่หยอดครบในหนึ่งเดียว ฟังไม่ผิดค่ะ สามารถนำมาล้างแช่หยอดครบในหนึ่งเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ มาในขนาดประมาณ สามร้อยสามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ หูให้มาเยอะแล้วเนี่ย แล้วรู้ไหมคะว่าราคาคุ้มมากๆทุกคน อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะ เขานะคะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อย่างทรงพลังมากนะคะ แล้วก็มีสารให้ความชุ่มชื่นนะคะ อยู่ถึงสองตัว เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง แล้วก็ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติที่โดดเด่นเลยนะคะ ที่ต้องให้เขาก็คือเขาเนี่ยสามารถทำความสะอาดเลนส์โดยไม่ต้องถู ถูกต้องค่ะ คือไม่ต้องถูนะคะ คือสามารถแช่คอนแทคเลนส์แล้วก็บีบน้ำยาลงไปได้เลย แต่แอบบอกนิดนึงนะ เพื่อความสะอาดแบบหมดจดโมว่าถูจะทำให้ใส่สบายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ สามารถนำมาหยอดตาได้ด้วยนะคะ คือดีมากๆเลย ครบในขวดเดียวราคาก็โอเคด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada บูธวสันต์โมไปดูแล้วไม่ค่อยมีของนะคะ กดสั่ง Shopee Lazada ได้เลยราคาดีด้วยนะคะ top สองของเราคุ้มสุดๆจริงๆค่ะ และก็ยังเหมาะนะคะสำหรับผู้ที่แบบเวลาใส่คอนแทคเลนส์แล้วตาแห้งนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเหมาะมากๆเลยนะคะ ออดอกนะคะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สามแล้วนะคะ อันดับที่สามนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ Opti-Free Pure Moist นะคะ เป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ ที่แพทย์อะยังแนะนำแสดงว่ามันดีจริงๆอะเนี่ย คือเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ในเครือเดียวกันกับเจ้าตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะผลิตโดยบริษัทนี้ค่ะ เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์มากๆนะคะ จริงๆสินค้าเขา product เขามีหลายตัวมากนะคะ ดังในต่างประเทศเยอะมาก พูดถึงเรื่องขนาดก่อนนะคะ ขนาดเนี่ยจะมาใน สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ มาในราคาประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ Shopee Lazada มีนะคะตัวนี้นะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะก็มีคุณสมบัตินะคะ มีเทคโนโลยีนะคะที่เพิ่มความชุ่มชื่นให้เลนส์นะคะ ได้ยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมง คือดีมากนะคะทุกคน แล้วก็ตัวเนี้ยมันมีนวัตกรรมการฆ่าเชื้อนะคะ ที่เรียกว่า ทู ดี นะคะ เป็นการฆ่าเชื้อที่แบบว่าลึกไปถึงแบบคือสะอาดไปถึงระดับไมโคร อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่ได้โมนะคะ ดีมากๆนะคะ เจ้าตัวนี้ยังไงก็ลองหาใช้กันดูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมาก แต่ว่าวิธีการทำความสะอาดเลนส์ของเขานะคะ ก็คือล้างได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็เวลาล้างเนี่ยจะต้องใช้มือถูด้วยนะคะ จะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สี่นะคะ เจ้าตัวนี้หลายคนนะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาแต่อาจหลายคนก็อาจรู้จัก ชื่อว่า Clean Care นะคะ น้ำยาทำความสะอาดโดยไม่ต้องถู เพราะว่าเขาแถมตัวนี้มาให้ค่ะ เครื่องล้างคอนแทคเลนส์นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ขอพูดเรื่องขนาดกับราคาก่อนนะคะ ขนาดนะคะจะมาในขนาด สามร้อยหกสิบมิลลิลิตร นะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าราคาจะสูงนิดนึงนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาท เป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าสังเกตแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ตัวเดียวกับสองตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอเมริกานะคะ เป็นคนผลิตเหมือนกันนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตลับของเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้คือเป็นตลับล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ใครที่กำลังสงสัยว่าเราสามารถซื้อตลับที่รูปทรงแบบเดียวกันมาใช้ได้ไหม ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เออ ไม่ได้นะคะ เขาจะให้ใช้เฉพาะตลับที่เป็นของเขาเท่านั้นนะคะ คือเป็นตลับที่แถมมาเป็นเซตเท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้ได้ อืม ตลับก็ประมาณนี้ เปิดออกมา ตลับก็ใหญ่อยู่นะคะทุกคน ประมาณเนี่ย ประมาณนิ้วชี้หนึ่งอะโอเค โดยการทำความสะอาดนะคะ จะใช้สารนะคะที่ชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ เป็นการทำความสะอาดโดยไม่ต้องถู ไม่ต้องถู แล้วมันจะทำความสะอาดยังไง ง่ายมากเลยค่ะทุกคน เพียงแค่เรานะคะ แกะตลับตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็เทน้ำยาเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาคอนแทคเลนส์เข้าไปล้างนะคะ อ่า พอกดล้างปุ๊บ ทุกคนจะเห็นนะคะว่ามันจะมีสารแบบฟู่ๆอะค่ะ ว้าว สุดยอดนวัตกรรมชะมัด คือตัวเนี้ยเขาดังมากเลยนะคะ ทุกคนในต่างประเทศนะคะ ก็คือไอตัวที่เป็นฟองๆเนี่ย เขาจะช่วยในการรักษาความสะอาดของเลนส์นะคะ ดูดิทุกคน คือสุดยอดมาก แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีข้อแม้นะคะทุกคน ก็คือมันจะต้อง แช่อย่างน้อย หก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เขาถึงเคลมว่ามันถึงได้ประสิทธิภาพตามที่เขาเคลมไว้นะคะ ทุกคนต้องแช่ หก ชั่วโมงนะจ๊ะ ตัวนี้หาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะคะ ในราคาที่รุนแรงหน่อย บอกว่าแบบฮิตมากๆในต่างประเทศ สาวกคอนแทคเลนส์คือเราก็ควรไปลอง ส่วนใครที่กลัวใช้ไม่เป็น เขาก็มีนะคะ วิธีใช้บอกมาให้เราแล้วนะคะ นี่เปิดตลับออกเทน้ำลงไปแล้วก็จะมีสารเม็ดฟู่ๆออกมานะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาเคลมว่าเหมาะสำหรับคนตาแห้งมากๆ สาวไทยเนี่ยมีอาการตาแห้งหน่อย ตัวเนี้ยควรลองนะคะ ในราคาประมาณ สี่ร้อยหกร้อย บาท แต่ได้มาต้อง สามร้อยหกสิบมิลลิลิตร แถมยังไม่ต้องล้างเองอีก ก็คุ้มนะ ส่วนตัวโมลองใช้แล้วก็โอเคนะคะ ก็ก็ชอบสูสีกับ ไบโอ ทู เหมือนกัน แต่ที่จัดให้มาอยู่ในลำดับที่สี่เนี่ย เพราะว่าราคาเขารุนแรงไปนิดนึงเนาะ ราคาแบบแม่งซื้อเสื้อได้ตัวหนึ่งเลยอะโอเค ตัวต่อไปนะคะ ลำดับที่ห้านะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าน้ำยาคอนแทคเลนส์ Sensiplus นะคะ น้ำยาคอนแทคเลนส์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อถึง หนึ่งร้อย องศาค่ะทุกคน มาในขนาดคุ้มมากๆ ห้าร้อยมิลลิลิตร เท่านั้นนะคะ แต่ว่าในราคาที่เบามาก ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ว้าว ราคาดีมาก แถมยังเป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ เบาใจได้เลยนะคะ เรื่องความสะอาดนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆในปริมาณที่ได้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ เรื่องตาแห้งนะคะ โมรู้สึกว่า คือโมเป็นคนที่ตาแห้งมากแบบมากๆ โมใช้แล้วยังรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยเรื่องตาแห้งเท่าไหร่ แต่ถามว่าใส่สบายไหมก็โอเคค่ะ คอนแทคเลนส์ก็ใส่สบายดีนะคะ แล้วก็ยังลดค่าโปรตีนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไปหาซื้อกันได้นะคะ เจ็ดสิบเอ็ด ก็มีขายนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เข้าสู่อันดับที่หกกันแล้วนะคะ ทุกคน อันดับที่หกที่โมจัดให้นะคะ จัดให้จัดให้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ ปุ้ง มีเอฟเฟกต์ด้วย ถ้ามึงไม่ใส่เอฟเฟกต์ให้กูนะมึงตาย นี่บอกตัดต่อ น้ำยาคอนแทคเลนส์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะ ซี แอนด์ ซี นะคะ เขาบอกว่าน้ำยาตัวนี้นะคะ ถูกคิดค้นมาเพื่อคอนแทคเลนส์สี โอ้โห แสดงว่าน้ำยาตัวนี้เขาต้องดูแลคอนแทคเลนส์สีดีแน่ๆนะคะ ขนาดนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะคะ สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Shopee Lazada นะคะ หาซื้อง่ายมาก จุดเด่นของ ซี แอนด์ ซี ตัวนี้นะคะ ตัวของน้องนะคะ ก็คือสามารถทำความสะอาดนะคะ แล้วแช่คอนแทคเลนส์นะคะ โดยที่ไม่กัดสีของคอนแทคเลนส์นะคะ ก็คือสีคอนแทคเลนส์ของเราเนี่ยจะไม่ซีดนะคะ ตัวนี้นะคะ ความสบายตาก็ระดับหนึ่งนะ ความสบายตาถือว่าระดับหนึ่งโอเคใช้ได้ คนตาแห้งใช้ก็โอเค โมก็เคยใช้ก็โอเค แต่อย่างที่บอกว่าของโมเนี่ยมันมีปัญหามาก มันต้องอันดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตัว ไบโอ ทู ถึงจะเอาอยู่ ตัวนี้นะคะไปหาซื้อกันได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันดับสุดท้าย of the year ประจำปี สองพันยี่สิบ กันแล้วนะคะทุกคน ก็คือเจ้าตัวนี้ คือตัวเนี้ยเขาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน ชื่อว่าอันนี้โมแบบไม่แน่ใจนะว่าเขาอ่านว่าโลโตหรือลอตโต้ ซี สาม ใครรู้บอกได้นะคะ แต่ขอเนี่ยพูดว่าลอตโต้ ซี สาม นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวลอตโต้ ซี สาม นะคะ แบรนด์น้ำยาคอนแทคเลนส์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็คือทำน้ำตาเทียมด้วยนะ น้ำตาเทียมที่ดังๆก็ของตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ มาในขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารค่ะทุกคน ห้าร้อย มิลลิลิตร ว้าว ห้าร้อย มิลลิลิตร ขนาดใหญ่มากนะคะ แต่ว่าราคาจะแอบแรงนิดนึง ราคาจะแอบแรงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทถึง หกร้อย บาท Shopee มีขาย แล้วก็สามารถ pre-order ได้นะคะ ตามแบบว่าร้านกด pre ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนตาแห้งนะคะ แล้วก็มันเป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์แบบเย็นทุกคน คือเวลาที่แบบเราล้างเลนส์เสร็จเราใส่ไปเราจะรู้สึกแบบเย็นนิดนึง เหมือนเวลาเราใช้ยาหยอดตาเย็นของแบรนด์เขาอะคือมันจะรู้สึกเย็นนิดนึง ตาแห้งใช้ดี ส่วนตัวโมใช้แล้วโมก็ชอบนะ โมชอบมากเลย แต่ว่าที่ต้องจัดให้อยู่อันดับสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบ เลยก็คือเขาหาซื้อยากไปหน่อย แล้วเขาก็ราคาสูงไปหน่อยนะคะ แต่ใช้ดีมากเลยอะคือเวลาใส่ไปแล้วตามันเย็น ตาเย็นเหมือนแบบโดนน้ำแข็งอะนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แสบแบบแสบจนลืมตาไม่ขึ้น แต่มันจะรู้สึกเย็นนิดนึง แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ดีเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Lotto ซี สาม นะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการจัดอันดับนะคะ สรุปน้ำยาคอนแทคเลนส์ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใครแบบว่าดูแล้วรู้สึกชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็ไปซื้อกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของ Mini Lens ไอ จี ของ Mini Lens ด้วยนะคะ ก็จะมีข้อมูลดีๆนะคะ จากโมนะคะ ออกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้อีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ